ติ๊งโน๊ตวิวาห์ลูกสาวป๋องสุพรรณสินสอดเงินสด 10 ล้าน เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่ได้เข้าสู่ประตูวิวาห์แล้วสำหรับติ๊งโน๊ต ฐิติพงษ์วโรกรนักแข่งรถจักรยานยนต์ชื่อดังอดีตแฟนหนุ่มของพิธีกรนางงามสาวบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีที่ควงแฟนสาวปุ๊กสุธาสินีลูกสาวเซียนพระดังป๋องสุพรรณเข้าพิธีวิวาห์ไปเมื่อ 20 กันยายน 2565 ที่ผ่านมา หลังคบหาดูใจมาได้พักใหญ่สำหรับบรรยากาศเป็นไปอย่างอบอุ่นมีทั้งคนในครอบครัวรวมถึงญาติญาติและเพื่อนสนิทมาร่วมงานเป็นจำนวนมากโดยทีมงานช่วงเช้าเป็นชุดไทยช่วงงานเย็นผู้หญิงเป็นทีมสีชมพูผู้ชายสีโทนเข้มในส่วนของสินสอดเป็นเงินกว่า 10 ล้านบาททองคำ100 บาท รวมมูลค่า 10 ล้านกว่าบาทหลังเสร็จสิ้นพิธีกรติ๊งโน๊ตเปิดใจว่าก่อนหน้านี้เคยศึกษาดูใจผู้หญิงมาเรื่อยๆแต่พอมาเจอปุ๊บและทราบในตอนหลังว่าเป็นลูกใครก็อยากแสดงความจริงใจให้อีกฝ่ายเชื่อถือและเชื่อใจพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนที่ดีขึ้น พร้อมทั้งบอกว่าคิดว่าเขาเป็นคนที่ใช่เพราะไม่เหมือนผู้หญิงคนอื่นอยู่ด้วยแล้วรู้สึกดีเลยอยากเปิดใจอีกครั้งพอลองคบก็เข้ากันได้และต่างคนต่างปรับตัวเข้าหากัน ส่วนที่คนแซวว่าเป็นเขยหมื่นล้านเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับตนเพราะเงินของพ่อป๋องเป็นของพ่อ ในส่วนสินสอด 10 ล้านกว่าบาทเราเป็นคนให้เองทางครอบครัวเจ้าสาวไม่ได้เรียกร้องอะไรสุดท้ายเงินส่วนนี้ก็เป็นเงินในการสร้างอนาคตของเราด้านเจ้าสาวบอกว่าเห็นความพยายามของอีกฝ่ายที่ขับรถมาหาเกือบทุกวันก่อนหน้านี้เคยมีประสบการณ์ความรักที่ไม่ดีแต่พอมาอยู่ด้วยก็รู้สึกดีมีความสุขไม่มีปัญหากัน เรียบเรียงโดยทีมงาน siamnews